เอาค่ะสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับเนาะสำหรับลาวพัฒนาของเรานะครับเนาะเอายังไกลก็ดีนะครับเป้าก็ยังยืนไปที่30คู่นี้นะครับ30คู่นี้ทั้งหมดนี้นะครับผมที่เอาแต้มสีเด่นไปที่1568 1568นะครับเนาะเลขเด่นนะครับ1นะครับ5 6แล้วก็8นะครับทั้งหมดนี้1568นะครับอยู่ในนี้เนาะนะครับในนี้ นะครับแต่ว่าถ้าตัวที่ชนนะครับเนาะ นะครับ ถ้าจะเอาไปเทียบชนกับสูตรตัวนี้นะครับก็จะชน3ตัวเลย568นะครับ568นะครับ อย่างนี้ นะครับชน568นะครับตัวที่เด่นนะครับ ในชุดนี้เดี๋ยวนะครับน้องเฮาสีมาเบิงชุดนี้ก็คือนะครับ สูตรที่789นะครับไปที่สูตรที่789นะครับ7 8แล้วก็9นะครับ3สูตรนี้นะครับ ไปที่สูตรที่789นะไปสูตรที่7นะ ไปสูตรที่7นะครับ สูตรที่7นี่มีเลขอยู่3ตัวแต่กระเดินดีๆเลย นะครับ เข้ากับบ่กล้าเสี่ยงนะครับ เราก็ไม่กล้าเสี่ยงนะ นี่ครับสูตรที่7นะครับ ในงวดที่ผ่านมา790มาที่7นะครับ ในงวดล่าสุดนี่นะครับเนาะในงวดล่าสุดนี้นะครับแล้วสำหรับในงวดนี้นะครับ สำหรับในงวดนี้ นะครับ ก็มาที่เลข1นะ งวดนี้นะครับ มาที่เลข1นะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับเนาะ สำหรับในงวดนี้นะครับ บวกกันไปเลยนะครับ7บวก6เป็น3 3บวก2ก็เป็น5 5บวก4เป็น9นะครับเลข9ตัวนี้บวก2ก็เป็น1 2นะครับ9 1 2นะครับ ในสูตรที่7นะครับ สูตรที่7ไปที่9 1 2นะครับ ต่อไปนะครับต่อไปก็สูตรที่8นะครับ สูตรที่8นะครับไม่เลข6ตัวนะครับ5ตัวนะสูตรที่8นะครับในงวดที่ผ่านมานี้ มา7นะครับมา7เนาะ6 1 7แล้วก็7 6นะครับ มาที่เลข7ครับ บนล่างนะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับ ในงวดนี้ก็บวกกันไปเลยนะครับ3บวก3เป็น6 6บวก4นะครับ7บวก7เป็น4เนาะ6บวก4ก็จะเป็น0นะครับ0 1 2 3แล้วก็บวก6ก็จะเป็น9นะ0 1 2 3 9 0 1 2 3 9นะครับก็ชนกันทั้ง3ตัวเลย นะครับ9 1 2เนาะนะครับต่อไปสูตรที่9นะครับเนาะสูตรที่9สูตรที่9นี้เป็นเลข6ตัวนะครับ งวดที่ผ่านมานี้ก็มา1นะครับ มา1นะครับ มาหลัก10บนนะครับสำหรับงวดนี้นะครับเนาะ สำหรับในงวดนี้ก็ใช้ หลักพัน2ครั้ง หลักร้อย1ครั้งบวก6คงที่นะครับ7 2ก็เป็น4 4บวก6เป็น0 0บวก6ได้6นะครับได้6ได้6ไปอีก2 8ไปอีก1เป็น9 0 1 2นะครับ6 8 9 0 1 2นะครับก็ชนกันไปที่6 8 9 0 1 2นะครับก็จะชนกันไปที่ตัวนี้เลยนะครับ9 0 1ไอ้9 1 2นะครับ9 1 2ตัวนี้ก็จะเป็น1 2 9 9 1 2นะครับก็ได้เลขมา3ตัวเลยเด่นนะครับ9 1 2 3ตัวนะครับ ถ้าเป็น9 1 2นะครับตัวที่มี9 1 2อยู่ในนี้เนาะเลขเด่นมาแล้วนะครับเลขเด่นตัวนี้9 1 2ถ้าเป็นตัวรองนะครับตัวรองนะครับในตัวนี้เนาะตัวรอง นะครับมีตัวใดบ้างที่เป็นตัวรองนะครับ ตัวรองก็จะมี0นะครับมี0มี0นะครับ6มีตัวเดียว8มีตัวเดียว มี0นะครับ0อีก1ตัวนะครับ ตัวรองนะครับ0นะครับเนาะ นะครับถ้าเรามาจับตัวนี้นะครับ9 1นะครับถ้าเป็น9นะครับตัวที่มี9นะครับไปก่อนเลยนะครับ9 8 1 8 2นะครับ ตัวเด่นเนาะ8 1นะครับ8 2มี1มี2 8 4ไม่มี9 0 9 0มี9มี0 8 0นะครับแล้วก็1 9 1 9 3แล้วก็1 1 1 6 1 7เอา1 7ตรงนี้ แล้วก็20 20ก็จะมี2มี0 25ก็มี2นะครับแล้วก็27ก็มี2นะครับ34นี่ไม่มีนะครับอยู่ในนี้ไม่มี34นะครับ35ก็ไม่มี36ไม่มี37ไม่มี52มี2นะครับ52 นะครับ53ก็ไม่มีนะครับ54ก็ไม่มี55ไม่มี57ไม่มี61 62มีนะครับ มี1มี2เนาะ61 62 63ก็ไม่มี64ไม่มี66ไม่มี00มี07มีนะครับ00แล้วก็07นะครับได้ไปกี่คู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17คู่นะครับ17คู่นะครับไปที่17คู่เนาะตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับเนาะก็เป็นภาพรวมๆนะครับเป็นภาพรวมคือเฮาบ่ได้เอาสูตรเดียวสูตรเดียวนะครับไม่ได้เอาสูตรเดียวมาจับ นะครับ ไม่ได้เอาสูตรเดียวมาจับเนาะก็เอาเป็นเลขที่ชนกันมานะครับ17คู่นะตรงนี้17คู่เด่นนะครับเนาะนะครับ ในทั้งหมดนี้เลยนะครับเนาะทั้งหมดนี้เลยตัวที่เข้าเลขเด่นตรงนี้นะครับ912 9120นะครับ ถ้าเราจะเล็งเราก็จะเล็งไปที่ตัวที่มีเป็น9และ0นะครับ เพราะว่าในเลขตัวนี้นะครับก็คือ890ตัวนี้ มันมาทุกงวดนะครับ890เลข3ตัวนี้มันจะมาทุกงวดนะ890นะครับถ้ามันเด่นมา9แบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าเลขต้องมี9ถ้า9นะครับ เลขจะมีอยู่เพียง2คู่เท่านั้น3คู่นะครับ มี90 91 93มีเลข9อยู่3คู่นะครับที่เข้าแต้มนะครับ ถ้า9นะครับจะมี9อยู่3คู่นะ90 93แล้วก็90นะครับตัวที่มี9นะ เพราะว่าเด่น9ตัวนี้9ชน9นะครับ มี3คู่91 93 90 3คู่เด่นครับ ในรอบนี้3คู่เด่นเนาะ91 93 90 3คู่นะ นะครับเนาะ สำหรับในชุดนี้นะครับจับโดยสูตรที่789นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งนะครับเอาเดี๋ยวมาจับอีกรอบหนึ่งเนาะเดี๋ยวจะมาจับอีกรอบหนึ่งโดยแต้มนะครับ แต้มสูตรที่หนึ่งเข้าพักไปโดดแล้วนะครับพักไว้นานแล้วเราไม่ได้ใช้งานนะครับเดี๋ยวเราจะมาใช้งานในวันนี้ นะครับแต้มสูตรที่หนึ่งนะครับในก๊อกสุดท้ายเลยนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ลาเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ